นิทานชาดก เรื่อง ชื่อนั้นสำคัญไฉน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นอาจารย์ทิศาปาโมกข์อยู่ในเมืองตักกศิลา มีลูกศิษย์คนหนึ่งชื่อว่าปาปกะ ซึ่งแปลว่าบาป เขาคิดว่าชื่อของเขาไม่เป็นมงคล จึงเข้าไปหาอาจารย์ และขอให้อาจารย์ตั้งชื่อให้ใหม่ อาจารย์จึงบอกให้ไปเที่ยวแสวงหาชื่อที่ตนชอบใจมา และจะทำพิธีเปลี่ยนชื่อให้ เขาได้เดินทางไปแสวงหาชื่อใหม่ จนถึงเมืองเมืองหนึ่ง เดินผ่านขบวนญาติที่หามศพไปยังป่าช้า จึงถามว่าคนตายชื่อว่าอะไร พวกญาติจึงบอกว่าชื่อชีวกะ ซึ่งแปลว่าบุญรอด เขาถามว่าชื่อชีวกะก็ตายเหรอ พวกญาติจึงกล่าวว่าจะชื่ออะไรอะไรก็ตายทั้งนั้น ชื่อเป็นเพียงบัญญัติสำหรับเรียกกันเท่านั้น พอเดินทางไปในเมือง พบเห็นพวกนายทุนกำลังจับนางทาสีเฆี่ยนด้วยเชือกอยู่ จึงถามความนั้นทราบว่านางไม่ยอมให้ดอกเบี้ย จึงถูกลงโทษแทน ถามถึงชื่อนางทาสีนั้น ทราบว่าชื่อนางธนปาลี แปลว่ารวย จึงถามว่า ชื่อรวย ยังไม่มีเงินดอกจ่ายหรอ พวกนายทุนจึงตอบว่า จะชื่อรวยหรือจน ก็เป็นคนยากจนได้ทั้งนั้น ชื่อเป็นเพียงแค่บัญญัติเรียกกันเท่านั้น เขาเริ่มรู้สึกเฉยๆในเรื่องชื่อยิ่งขึ้น เขาได้เดินทางออกจากเมืองไป ในระหว่างทาง พบคนหลงทางคนหนึ่งจึงถามชื่อ ทราบว่าชื่อปันธกะ แปลว่านายชำนาญทาง จึงถามว่าขนาดชื่อชำนาญทางยังหลงทางอยู่หรอ คนชำนาญทางจึงตอบว่าจะชื่อชำนาญทางหรือไม่ชำนาญทางก็มีโอกาสหลงทางได้เท่ากัน เพราะชื่อเป็นเพียงบัญญัติสำหรับเรียกกันเท่านั้น เขาจึงวางเฉยในเรื่องของชื่อเดินทางกลับไปพบอาจารย์ แล้วเล่าเรื่องที่ตนได้พบเห็นมาให้ฟัง และขอใช้ชื่อนายบาปเช่นเดิม อาจารย์จึงกล่าวว่า เพราะเห็นคนชื่อเป็นได้ตายไป หญิงชื่อรวยกลับตกอับ และคนชื่อนักเดินทาง แต่กลับหลงทางอยู่ในป่า นายปาปะกะจึงได้กลับมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ชื่อเป็นเพียงแค่การเรียกสมมุติขึ้นมา คนจะดีจะชั่ว จะมีความสุขหรือทุกข์ขึ้นอยู่กับการกระทำ ชื่อไม่ได้สำคัญ